วันนี้มีความลับมาบอก 3 หัวใจที่สายเสกรู้จากหนังสือ The Secret ค่ะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ easyHealthyWealthy มาแล้วนะคะ วันนี้อิ๋วก็จะมาแชร์ เคล็ดลับจากหนังสือ The Secret นะคะของ Rhonda Byrne นะคะ หนังสือชื่อดังมาแล้วหลายปีนะคะ หนังสือนี้ทุกคนที่อยู่ในสายกฎแรงดึงดูดน่าจะรู้จักดีนะคะ The Secret ของ Rhonda Byrne นะคะ ก็ The Secret นะคะมี 3 หัวข้อหลักๆเลยนะคะ ที่คนที่ใช้กฎแรงดึงดูดสายเสกเขารู้กันนะคะ คือกฎข้อแรกที่เราจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนาให้เป็นจริงได้ดังใจนึกนะคะ กฎข้อแรกก็คือการขอค่ะ การขอกฎข้อที่ 2 ก็คือ เชื่อค่ะ ขอเชื่อ และกฎข้อที่ 3 ก็คือ รับค่ะ ขอเชื่อรับ กฎ คนในสายเสกของกฎแรงดึงดูดนะคะ รู้หมดค่ะ ขอเชื่อรับ แต่ทีเนี้ยเราจะมาอธิบาย ให้ลึกลงไปในสไตล์ของ easyHealthyWealthy นะคะว่าไอ้ขอเชื่อรับนี้มันคือยังไง มันอะไรยังไงนะคะ มันคืออะไรยังไง ถ้าทุกคนทำได้ป่านนี้ คนทั้งโลกก็คงจะรวยไปแล้วจริงไหมคะ มันมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมี ความเชื่อที่ต่างกัน มันเลยทำให้คนเราไม่สามารถได้ในสิ่งที่ต้องการได้ไม่เหมือนกันนะคะ การขอนะคะในสไตล์ง่ายๆของอิ๋วนะ การขอก็คือการแบบเหมือนว่าเราแบบตั้งเป้าหมาย เรามีเป้าหมายที่เราต้องการจะเอา ต้องการจะเป็น ต้องการที่จะได้ อย่างเช่น เราอยากมีรายได้ สมมติว่าตอนนี้รายได้เราเดือนละหมื่นกว่าบาท 2-3 หมื่น แต่เราอยากมีรายได้เดือนละแสน เป้าหมายเราคือ มีรายได้เดือนละแสน หรือเป้าหมายบางคนอาจจะเป็นรถนะ มีรถเบนซ์ซีรีส์ C-Class อะไรเงี้ย หรือว่าเป้าหมายบางคนอาจจะเป็นบ้านหลังโตๆ หลังละ 5 ล้าน 10 ล้าน นั่นคือการขอก็คือเป้าหมายของเราที่เราอยากจะได้ เราอยากจะเป็น เราอยากจะรับนะคะ บางคนก็อาจจะแบบเป้าหมายอาจจะไม่ใช่สิ่งของ แต่ว่าอาจจะเป็น อะไรอะเป็นโค้ชระดับโลกอะไรเงี้ย เป็นโค้ชที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก อันนั้นก็คืออีกเป้าหมายแล้วแต่คนจะตั้งนะคะ อันนั้นก็คือเป้าหมาย แต่การตั้งเป้าหมายที่ได้ผลแล้วก็ผลักดันให้เราลงมือทำก็คือเป้าหมายนั้นต้องเป็นเป้าหมายที่เร้าใจนะคะ เป้าหมายที่เร้าใจยังไงก็คือเป็นเป้าหมายที่เรารู้สึกสั่นสะเทือน รีบพูดเป็นเป้าหมายที่เรารู้สึกสั่นสะเทือนนะคะ ว่า ถ้าเราได้สิ่งนี้แล้วเรารู้สึกแบบ มันว้าวมันสุดยอดทำให้เรารู้สึกใจเต้นเวลาเราคิดถึงเป้าหมายเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฉันมีรายได้เดือนละแสนโฮ้ยมันจะสุดยอดมันจะว้าวแค่ไหนฉันจะเอาเงินไปทำอะไรคือแบบเราจะรู้สึกว่าเราถ้าเราได้รับแล้วเราจะตื่นเต้นกับมันมากนะคะแบบนั่นแหละเขาเรียกว่าเป้าหมายที่เร้าใจนั่นคือเป้าหมายที่เราอยากได้จริงๆนะคะอันนี้ก็คือการตั้งเป้าหมายเนาะเป้าหมายอันที่2ในสไตล์ของ easyHealthyWealthy นะคะก็คือการเชื่อนะคะการเชื่อหรือการ เขาเรียกว่าอะไรความมั่นใจในการลงมือทำนะคะอีจะแปลง่ายก็คือ ความเชื่อมั่น ว่าเราคู่ควรกับเป้าหมายนั้นความมั่นใจ ว่าเราทำได้เราเป็นได้เรามีมันได้นะคะการที่เราจะมีความเชื่อในสิ่งใดที่เราแบบไม่เคยได้มาก่อนอ่ะมันก็จะยากอันนี้ก็คือ คนที่ตั้งเป้าทุกคนตั้งเป้าได้หมดนะคะแต่ว่าคนที่ได้ผลลัพธ์กับคนที่ไม่ได้ผลลัพธ์ต่างกันก็คือการลงมือทำด้วยความเชื่อที่ต่างกันนะคะเพราะว่าการที่เราจะมีความเชื่อในสิ่งที่เรายังไม่เคยได้รับอ่ะ บางคนมันเชื่อไม่ถึงสมมติว่าเรามีเงินเดือน10,000แต่เราไม่เคยได้รับเงินเดือน 100,000 บาทเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรวะความเชื่อมันไม่ถึงว่าเราจะได้ 100,000 บาทมันต้องเชื่อยังไงมันต้อง มีความรู้สึกยังไงอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เรามีเทคนิคนะคะว่าการสร้างความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราจะลงมือทำให้ถึงเป้าหมายนั้นน่ะ มันทำยังไงก็คือเขาเรียกว่าการขยายการรับรู้ถึงเป้าหมายเราขยาย เปิดประสบการณ์ <laughs> ก็คือการเปิดประสบการณ์ความเชื่อของเรานะคะสมมติว่าเราไม่เคยมีรายได้แต่เราก็ไปหาข้อมูลของคนที่มีรายได้ 100,000 บาท เราตั้งสมมตินะเป็นตัวอย่างก็คือเป้าหมายคือมีรายได้ 100,000 บาทเนาะ หรือใครอยากมีรายได้1 ล้านบาทนะคะเราก็ไปหา บุคคลผู้คนคนรอบตัวเราหรือว่าคนที่เราสามารถหาได้ในจากอินเทอร์เน็ตหรือในจากโซเชียลต่างๆนะคะที่เขาสามารถทำรายได้ได้เดือนละแสนหรือเดือนละล้านตามเป้าหมายเรานะคะหาให้ได้เยอะที่สุดแล้ว เราก็ดูไปสัมผัสประสบการณ์ว่า เขาทำยังไงเขามีความคิดยังไงเขาประสบความสำเร็จยังไงนะคะให้ดูก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จนะคะว่าเขามีความคิดในระหว่างที่เขาเดินทางไปสู่ความสำเร็จนั้นเขามีความคิดเขามีการกระทำยังไงเขามีความรู้สึกยังไงเขาเสพอะไรอะไรอย่างนั้นนะคะก็คือเป็นการเปิดประสบการณ์ให้เราเชื่อนะคะว่า ถ้ามีคนหนึ่งทำได้เราก็เป็นคนเหมือนกันทำไมเราจะทำไม่ได้ถ้าเราดูหนึ่งคนเราไม่ยังความรู้สึกเรายังไม่ฟูว่าเราเชื่อมั่นว่าเราจะทำได้ให้เราไปหาหลายๆคน เขาเรียกว่าอะไรตอกย้ำความเชื่อเราอะค่ะ ไปหาแบบ คนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนในเป้าหมายที่เราอยากจะไปอะ จน ซ้ำหาซ้ำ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 ดูบ่อยๆซ้ำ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 จนความเชื่อเรามันเริ่มแบบ มันเริ่มคุ้นชินกับเป้าหมายอะ ให้ mindset เราความคิดเราอะจิตใต้สำนึกเราอะมันคุ้นชินกับเป้าหมายว่าเฮ้ยมันก็ง่ายนี่คนแม่งก็ มีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนที่มีรายได้เดือนละแสนเฮ้ย มันดาดเดือนไปหมดอะมันเยอะไปหมดนะแล้วทำไมเราจะทำไม่ได้อะก็คือทำให้เราคุ้นชินกับผลลัพธ์นั้นอะจนความเชื่อเรามันฟูมันเต็มแล้วเวลาเราลงมือทำอะไรในเป้าหมายเราอะเราจะทำด้วยความเชื่อมั่น ในใจลึกๆว่าก็ง่ายนี่ฉันทำได้ทำไมจะทำไม่ได้อะ มันง่ายแค่นี้เองคนทำได้เยอะแยะเราลงมือทำด้วยความเชื่อมั่นค่ะมันก็จะทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็อันนี้แค่ความเชื่อเนาะอันที่3ก็คือรับนะคะ ข้อ2กับข้อ3มันจะเกี่ยวเนื่องกันคล้ายๆกันเลยนะข้อ3ก็คือรับคืออะไร ให้เราปล่อยวาง นะคะเขาเรียกว่า อุเบกขาในพระพุทธศาสนาปล่อยวางนะคะว่า ยังไงซาผลลัพธ์นั้นน่ะฉันได้มันอยู่แล้วเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น สายกฎ แรงดึงดูดกฎจักรวาลเขาจะบอกว่า ตั้งเป้าหมายเชื่อว่าทำได้แล้วก็ปล่อยวางได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ฉันได้มันอยู่แล้วเดี๋ยวจักรวาลก็จัดมาให้อะไรประมาณนั้นก็คือจริงๆแล้วบางคนก็งงว่าปล่อยวางยังไงว่าก็อยากได้อยู่เนี่ย แต่ว่าคำว่าอยากคือ มันลึกอะเดี๋ยววันหลังจะมาอธิบายให้ลึกซึ้งกว่านี้นะคะเพราะว่ามันไม่สามารถจะอธิบายได้ภายใน5นาทีหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็คือการปล่อยวางก็คือให้ปล่อยวางในเป้าหมายเชื่อว่าเราทำได้แล้วก็ ทำไปด้วยใจที่มีความสุขยังไงมันก็ได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็ปล่อยวางในผลลัพธ์แล้วก็ ทำแบบขณะที่ลงมือทำก็แบบประมาณว่าเฮ้ยฉันทำสิ่งเนี้ย เดี๋ยวฉันก็ได้รับในผลลัพธ์ที่ฉันต้องการก็ทำด้วยใจที่เป็นสุขมีความสุขแค่นั้นเองนะคะก็นี่แหละค่ะ3เคล็ดลับ3ข้อนะคะของกฎ จักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะก็คือการขอเชื่อแล้วก็รับมันนะคะก็วันนี้ก็มาแชร์สั้นๆนะคะจากหนังสือ The Secret ค่ะลองทำตามกันดูนะคะส่วนรายละเอียดลึกๆแต่ละข้อเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังวันหลังวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ เฮ้ย รายได้เดือนละล้านเงินเข้าเดือนละล้านโอ๊ยเยอะแยะมากมายไปหมดเอาเงินไปทำอะไรดีเอาไปเก็บใส่ไหโอ๊ยตื่นเต้นอะ